วันนี้นรโกจะมาสร้างหอเรียนทำอะไรนะทำปลาครับปลาเรโกกำลังสร้างหออยู่นอจอดเลิคอปเตเนะนี่ปลาวาวอันนี้หออ,อ,อันนี้ก็สร้างหออยู่เฮลิคอปเตอร์อ่หอเอ,อ,อป พี่คิดออกแล้วเอาตัวบล็อกมาให้พี่หน่อยบล็อกอันไหนก็ได้พี่จะตักใส่เหรอใช่นี่รถใหญ่ขนาดดีก็ต้องตักขึ้นเดี๋ยวรอบต่อไปกูจะใช้รถแมกโครปุ๊บๆุ๊กฟุ๊กจะไม่ได้ไหมได้ตักได้นี่ฟุ๊กฟุ๊กใช่ใช่ใช่่่แล้วแบบๆๆแต่ว่ามันไม่ค่อยสมประกอบ เล่นอะไรกันอยู่ครับเล่นลายมห,ห,หาสารเจร์อยู่โ้โก้พี่แอมเล่นอยู่นี่นะเดี๋ยวแม่มาค่ะไม่จะไปไหนหรอไม่จะไปจ่ายค่าไฟครับซื้อขนมมาฝากด้วยนะครับผมบ๊ายบายบ๊ายบาย เฮ้ยใครมาอ่ะพี่แอมพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนั่นตอบ่นตอบพี่แอมพี่แอมเขาเรียกมาหาใครคะ เฮ้พี่แอฟขอจะดีมีขนมมาให้ด้วยไม่ได้นะคะน้องโก้คุณครูเคยสอนว่าถ้ามีคนแปลกหน้ามาให้ขนมเราไม่ต้องไปเอาไม่เชื่อหรอกเอาน้องโก้ขอบคุณครับให้ขนมหรอคะให้แล้วมาอยากได้ขนมหรือเปล่าอยากได้ค,ะดค่ะให้แล้วก็ะเพียงขึ้นมาเลยขึ้นมาอีกขึ้นมาอีก มีกล้องวงจรปิดก็ไม่บอกไปดีกว่าอย่างนี้ไม่รู้ คนแปลกหน้าจะมาจับน้องโก้ด้วยดีนะหนูช่วยไว้ทันอะเหรอเป็นอะไรมากไม่รูกไหนมาดูหน่อยสิไหนดูเมื่อกี้มีคนเอาขนมนมาล่อน้องโก้แล้วน้องโก้ก็รีบวิ่งไปเลยหนูเตือนก็ไม่ฟังดีนะไม่โดนจับไปน้องโก้ครับทีหลังต้องระวังด้วยนะครับไม่เข้าใกล้คนแปลกหน้านะครับโอเคครับน้องโก้รู้แล้วครับโอเคค่ะทุกคนเหตุการณ์เมื่อกี้เป็นเพียงเรื่องสมมุติเท่านั้นนะคะใช่แล้วค่ะช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมทุกคนก็ระมัดระวังคนแปลกหน้าด้วยนะ สำหรับคลิปนี้น้องโก้กับพี่แอมก็ต้องขอลาไปก่อนถ้าทุกคนชอบคลิปของเราอย่าลืมกดติดตามกดไลค์